ค่ะก็ขอให้พูดถึงแนะนำทีมงานที่มาฉีดพ่นที่วัดราชบพิตรในวันนี้อะค่ะ
ตอนนี้เราได้ตั้งบริษัทขึ้นมาใหม่นะครับโดยคุณนิวแล้วก็น้องส้มอมรานะครับจัดตั้ง บริษัทที่รับกำจัดไอ้พวก อะไรนะคุณนิวช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยดิ
ครับผม
บริษัทเรา
บริษัทเราคือ SOS Clean and Care Service International นะครับก็คือดูแลเรื่องการจัดการเรื่องพ่นฆ่าเชื้อ จะมีทั้งตั้งแต่แบคทีเรียพวกเชื้อราโควิด นะครับแล้วก็โคโรนาอะไรเงี้ยครับไวรัสที่ได้รับการรับรองจากทาง มหิดลนะครับผมโดยนาโนไน นะครับเป็น silver nano ครับผม ครับโดยที่ได้จากอาจารย์โกนะครับผมเดี๋ยวให้อาจารย์โกอธิบาย silver nano ดียังไงแล้วกันครับครับผม
ครับ ผลงานวิจัยของท่านรองศาสตราจารย์ดร.รพีพันธ์แดงตันกีนะครับเมื่อ8 ปีที่แล้วนะครับปัจจุบันนี้เป็นที่ฮือฮาทั่วประเทศนะครับ คือการนำเอาสาร silver นะครับ silver ก็คือแร่เงินธรรมชาตินะครับตามธรรมชาตินะครับ ซึ่งมีประจุบวกอยู่ในตัวเยอะนะครับเอา silver เนี่ยมา ผ่านกระบวนการวิธีทางนาโนของเราก็จะได้ silver nano ซึ่งเป็นประจุบวกที่เล็กมากนะครับแล้วท่านสามารถตรึงประจุบวกไว้ได้นานนะครับเชื้อโรคทั่วๆไปที่ เชื้อราไวรัสแบคทีเรียเนี่ย จะเป็นประจุลบนะครับที่ล่องลอยอยู่ แล้วก็ที่ <coughs> ตอนนี้ระบาดอยู่ทั่วโลก จะเป็นประจุลบครับ silver nano ของเราเนี่ย ใช้ชื่อว่านาโนไนเนี่ยจะเราฉีดไปปุ๊บมันจะไปประจุบวกจะไปดึงประจุลบของไอ้พวกเชื้อโรคต่างๆเนี่ยเข้ามาติดนะครับ แบบเดียวกับแม่เหล็กขั้วเหล็กขั้วแม่เหล็กที่ขั้วบวกกับขั้วลบนะครับดูติดกันปุ๊บขยับไม่ได้ถ้าขยับปุ๊บเนื้อเยื่อฉีกขาดแล้วก็ตายนะครับนี่เป็นหลักเกณฑ์ไอ้หลักการ <coughs> ของ นาโนไนของเราที่ผลิตขึ้นมาได้นะครับ ในการรับรองจาก มหาลัยต่างๆนะครับ ทั้งในและต่างประเทศนะครับซิลเวอร์นาโนเนี่ยมีใช้ในต่างประเทศนะ ต่างประเทศเขา เอาไว้ใช้ล้างเครื่องมือแพทย์พ่นในโรงพยาบาลหรือว่าไอ้รถพยาบาลไอ้พวกผ้าก๊อซ แมสเนี่ยเขาใช้พ่นเพื่อฆ่าเชื้อ ของต่างประเทศเนี่ยลิตรหนึ่งเป็นหมื่นนะครับแต่ของไทยเราผลิตได้ลิตรหนึ่งไม่กี่ร้อยบาท200-300 บาทเองนะครับ แล้ว <coughs> ต้นทุนนี่ต่างกันเยอะนะครับแล้วก็ตัว นาโนไนเนี่ย มีฤทธิ์ ฆ่าเชื้อโรคของเรานะได้นาน14 วันครับ จะถ้าสมมติว่าเราพ่นลงไปที่พื้นเนี่ย แล้วถ้าไม่มีการเช็ดถูโดยน้ำยาเคมีนะครับจะอยู่ได้14 วันอันนี้ผลรับรองออกมาแล้วนะครับทั่วโลกยอมรับนะครับ
แล้ววันนี้ที่มาฉีดที่วัดเนี่ย วัดแนะนำด้วยค่ะที่วัด
อ๋อครับ โค <coughs> รงการของเรานี่นะครับจะเป็นโครงการของ มูลนิธิหลวงพ่อวิริยังนะครับ ที่วัด ธรรมมงคลนะครับ โดย เลขาก็คือท่านดร.สิริทัศน์ นะครับ ท่านมีจิตอาสาที่จะทำบุญนะครับ โดยการที่สั่งน้ำยาจาก ซิลเวอร์นาโนจากแม่โจ้ของเรานะครับ มาฉีดพ่นวัดทั่ว ทั่วกรุงเทพและปริมณฑล วันนี้มาฉีดที่วัดราชบพิตรครับครั้งที่สองครับ
ของ
ครับฉีดครั้งที่สอง <coughs> ห่างกัน14 วันครับ
เราใช้ต้องจะฉีดระยะเวลานานเท่าไหร่คะต่อหนึ่งพื้นที่อะค่ะ
ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ อย่างที่วัดนี่เราก็ใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวเองขนาดวัดใหญ่ๆเนื่องจากว่าเครื่องมือของเราเนี่ยค่อนข้างพร้อมนะครับฉีดได้เร็วนะฮะ แล้วก็ได้คุณภาพครับ ฉีดอันนี้ต้องเป็นละอองหมอกๆเลยนะครับก็เป็นเส้นหรือเป็นเม็ดไม่ได้ไม่ดีเปลืองด้วยแล้วก็ไม่ดีด้วยนะครับ
แล้วมันแตกต่างกับแอลกอฮอล์อย่างไรคะ
ครับแอลกอฮอล์จะสังเกตได้ว่า เวลาเราเช็ดมือใช่ไหมครับ พอเช็ดปุ๊บผิวหนังจะแห้งนะครับแล้วก็15 นาทีฤทธิ์หมดนะครับ ก็ต้องเช็ดกันใหม่แล้วเช็ดมากๆก็ผิวแห้ง นะครับ ลักษณะของการออกฤทธิ์ของแอลกอฮอล์นะครับ
แล้วน้ำยาเนี่ย
<coughs> ส่วนน้ำยาของเราเนี่ย ห้ามใช้สำหรับคนที่แพ้เครื่องเงิน เวลาเอาเงินมาทำเครื่องประดับแล้วแพ้คัน จะเข้าใกล้น้ำยาเราไม่ได้ฉีดพ่นปุ๊บจะเป็นคัน นะครับเป็นตุ่มคัน ฮะเหมือนคนแพ้อะไรสักอย่างหนึ่งอย่างนั้น <coughs> นะครับของเรา ถ้าเช็ดหรือล้าง <coughs> แล้วไม่ล้างมือด้วย แฟบหรือว่าพวกเคมีจะอยู่ได้14 วันครับ
มือคนเหมือนกันใช่ไหม
แต่ เหมือนกันครับ มันจะเป็นประจุบวกเคลือบอยู่ที่ผิวหนังครับ ก่อนออกมาทำงานผมก็จะต้องพ่นใส่ตัวแล้วก็แมส เพื่อป้องกันนะครับ
ไม่เป็นอันตรายครับ
ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์นะครับ <coughs> ใช่ครับ ส่วนยังมีอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นคลอรีนนะครับ ที่ใช้กันอยู่ปัจจุบัน คลอรีนก็จะมีฤทธิ์ที่ เวลาเราพ่นไปเนี่ย ถ้าคลอรีนเข้มข้นหน่อยจะ ทำลายสีของผ้าของเสื้อนะครับ คลอรีนก็คืออยู่ในพวกน้ำยาที่ ทำความสะอาดนะ อันนั้นจะกัด ถ้าไปโดนพรมหรือว่าสิ่งที่เป็นสีสงเคราะห์ มันก็จะเป็นเหมือนกับด่างๆนะครับ
อันนี้พ่นผ่านได้ไหมคะ เวลาเก็บเข้าไปลงมา
อันนี้แหละนาโน
ใช่
ได้ครับ ไม่เป็นอันตราย แต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าใครแพ้เงินไง
อ๋อ
ถ้าแพ้เงินเดี๋ยวจะคัน ครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยแพ้กันครับ <coughs> เท่าที่ฉีดมาเพิ่งเคยเห็นคนเดียวแพ้คันๆเป็นผื่นแดงๆคันๆครับ
คือน้ำยานี้สามารถฉีดได้ทั้งตัวคนแล้วก็
แต่
วัตถุต่างๆแล้วก็บริเวณของวัดซึ่งตอนนี้เนี่ยได้ทำมากี่ที่แล้ว
โอ้ทำเยอะครับ ในต่างประเทศเนี่ยเขาทำมาก่อนเรา แต่ของเราเนี่ย สถานที่ราชการพวก เมื่ออาทิตย์ที่แล้วยังไปพ่นสวนสัตว์ที่เชียงใหม่เลยครับทั้งหมดเลย เพราะว่าเมืองนอกเนี่ย โควิดเข้าไป ในลิงกอริลลาและจิมแปนซี เสร็จแล้วกลัวว่าจะเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ออกมาเป็นสายพันธุ์ใหม่ เราก็เลยไปพ่นกันที่ สวนสัตว์เชียงใหม่ครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับสถานที่ราชการเราพ่นมาเยอะครับครับ
แล้ววัดต่างๆในกรุงเทพนี้ก็ กี่จุดแล้วในช่วงเดือนนี้
ตั้งแต่พ่นมา
เริ่มทยอยนะครับ
โครงการวัดหลวงวันหนึ่งก็ 4-5 วัดนะครับ ครับ
ครับ
<coughs> ครับเพราะว่ากำลังของเรามันไม่มีแล้วก็ใน กำลังไม่มีครับ <coughs> ตอนนี้ได้จิตอาสามาช่วยเนี่ยน้องโบเอ้ยเลยเอ้ยเนี่ยพี่แมนมาช่วยกันทำเนี่ยก็ คงน่าจะได้เยอะครับ
ก็ถ้ามีการประชาสัมพันธ์ที่มากขึ้นก็น่าจะมีจิตอาสาเข้ามาได้
ครับยินดีเลยครับน้ำยาเรามีครับ แล้วถ้าวัดไหนที่ซุ่มเสี่ยงนะครับ ให้ติดต่อเรามาได้เลยครับ อย่างวัดไหนอย่างวัดละหารเนี้ยที่นนทบุรีที่ติดโควิดเนี่ยผมก็ไปช่วยพ่นให้ครับ ไปฆ่าเชื้อให้ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับวัด ครับ
วัดเองไม่ต้องจ่าย
ครับมูลนิธิของหลวงพ่อวิริยังครับ ท่านเป็นคน <coughs> ออกค่าน้ำยา ครับ
แล้วถ้าเป็นสถานที่ต่างๆเนี่ยในการค่าใช้จ่าย อยู่ที่สถานที่แคบหรือกว้างมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ปกติแล้วเนี่ยจะมี2กรณีครับ กรณีที่1คือซื้อน้ำยาเราแล้วไปพ่นเองนะครับ นะฮะให้พนักงานพ่น แต่ถ้าไม่เข้าใจหรืออะไรอาจจะใช้ทีมงานของเราซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศนะครับ ไปพ่นได้นะครับเราก็จะคิด100ตารางเมตรแรกอ่ะ1 ถึง 100ตารางเมตรเนี่ยเราคิด ขั้นต่ำ 1,000 บาทถ้าไม่ไกลมาก
100 ตารางเมตร
ครับ ถ้าไม่ไกลมากนะครับแต่ถ้าสถานที่ไกลๆเราก็จะบวกเพิ่มไปส่วนตารางเมตรถัดไปจาก100เนี่ยเราก็จะคิดเพิ่มเป็นตารางเมตรละ5บาทครับแต่ถ้าพื้นที่เยอะๆเราจะใช้ระบบเหมานะครับ แต่ถ้าจะซื้อน้ำยาเราพร้อมเครื่องพ่นไปก็ได้ครับ เรามีขายเป็นชุดแต่ถ้าเป็นถังอย่างเงี้ยถัง10ลิตร20ลิตรมันราคามันจะถูกลง
น้ำยานี่
นะเพราะว่าเราไม่ต้องไปใส่ขวด เสียค่าใช้จ่ายในตรงนั้นนะ แต่ไม่แพงหรอกครับ
แต่ว่าคือ ความปลอดภัยเนี่ยแน่นอนเข้าจมูกเข้าอะไรไม่อันตราย
รับรอง
พี่หนุ่ม <coughs> พี่หนุ่มพ่นมาตลอดเลยเนี่ย เป็นไงบ้างพี่หนุ่มแข็งแรงหรือว่าโทรมลง
แข็งแรงดีครับหน้าตึงเยอะเลย
น่าตึง
เนี่ย
หน้าตึงเงียบเลย
เนี่ย
อันนี้สามารถ ทากับตัว
ค่ะคือสามารถถูได้เลย
เออ
ฆ่าเชื้อ
มันจะ
ไม่มี
สำหรับคนไม่
ฆ่าเชื้อ
กลิ่นไหมมีกลิ่นไหม
คันนะครับ
หอมครับตัวนี้หอมมาก
กลิ่นมิ้นท์ครับ
ของผมอยากจะใครมือสะอาดครับลอง
เอ๊ะ สดชื่น ฮะ
นี่เลย
มือสะอาด
ลองให้คุณพี่
ไม่เป็นไร
ดมดูครับว่ามันหอม
อืม
ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่มือเองไปก็ได้
หอมครับหอมหอมมาก
เพราะว่าหอมหอมสดชื่น
จะกลิ่นมิ้นท์ครับกลิ่น
กินมิ้น
กลิ่นมิ้นท์กลิ่นหอมเหมือนกับได้ความสดชื่นไปด้วยเนาะ
เท่าที่สังเกตดูนะครับแต่อันนี้ไม่ได้เป็นงานวิจัยนะครับ คือพอฉีดนาโนไนน์ปุ๊บ บริเวณใกล้ๆจะไม่ค่อยมียุง
อ๋อยุงด้วย
<laughs> ครับ
อ๋อ
ค่ะ
ช่วยเรื่องยุงด้วย
ครับก็ตอนนี้กำลัง ทดสอบดูอยู่ว่า มันเพราะอะไรที่ยุงไม่กล้าเข้าใกล้นาโนไนน์อาจจะเป็นประจุบวก
คืองานวิจัยยังไปไม่ถึง
ครับเมืองนอกเขามี
ใจเพิ่มเติมครับตอนนี้
วิจัยของเมืองนอกเขามีแล้วแต่ของไทยเนี่ยกำลังจะคิดว่า จากประจุบวกหรือเปล่าที่ไปรบกวน คลื่นสมองของพวกแมลงครับ ก็สำหรับ วัด ที่มีประชาชนพลุกพล่านนะฮะที่เข้าไปกราบไหว้ <coughs> ขอพรนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ ติดต่อทีมงานเรามาได้นะครับเรามีทีมไปพ่นให้ฟรีสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลช่วงนี้ก่อนนะครับส่วน <coughs> สถานที่ห่างไกลเนี่ยเรากำลังเซ็ตคนอยู่นะครับ แล้วก็ฝาก ทีมงานวิจัยของม.แม่โจ้ของเราด้วยครับม.แม่โจ้เนี่ยยังคิดค้นขึ้นมานวัตกรรมขึ้นมาใหม่ๆอีกเยอะมากเลยครับที่จะออกสู่ตลาดเพื่อสังคมไทยนะครับเพื่อประชาชนชาวไทยเนี่ยจะได้ใช้สิ่งดีๆแล้วก็ <coughs> ถูกๆนะครับ ไม่ต้องไปใช้ของแพงๆของเมืองนอกนะครับของเรามีเยอะเลยครับนวัตกรรมที่กำลังจะออกมานะครับส่วน นาโนไนเนี่ย ถ้าจะซื้อไปพ่นเองก็สามารถซื้อได้ที่มหาลัยแม่โจ้นะครับหรือจะโทรมาที่ผมก็ได้นะครับ ที่ 081-689-4444 ผมชื่อภาคภูมิลุงโกปากน้ำครับ แล้วก็เราก็จะมีตัวแทนจำหน่ายนะครับ ให้ถึงมือ ทุกเขตเลยครับ เข้าไปดูในเพจในอะไรก็ได้ครับนาโนไนครับ นะครับ